สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆเอาไว้สำหรับเด็กๆกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูมันฝรั่งบดทอดกรอบค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวมันฝรั่งที่รูปหน้าอีโมจิยิ้มที่ขายอยู่ตามซูเปอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยรับรองว่าราคาถูกมากกว่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ความสนุกในการทำด้วยนะคะ ชวนเด็กๆที่หยุดอยู่บ้านเนี่ยมาทำกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยมันฝรั่งค่ะ เราใช้เป็นมันฝรั่งหัวขนาดกลางนะคะ หนึ่งหัวค่ะ เกล็ดขนมปังใช้แบบที่ป่นนิดนึงนะคะ สองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเกลือ เกลือเนี่ยเราสามารถปรุงได้เองตามชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ ก็วัตถุดิบเนี่ยก็มีเพียงแค่สี่อย่างนี้เท่านั้นเลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากต้มตัวมันฝรั่งกันก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะต้มทั้งลูกเลยก็เลยไม่ต้องหั่นค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำให้เยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการต้มค่อนข้างนานนะคะ กว่าที่มันฝรั่งทั้งหัวเนี่ยจะสุกนะคะ โดยในน้ำเนี่ยเราก็ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่มันฝรั่งของเราลงไปได้เลยค่ะ ต้มทิ้งไว้เรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ ถ้าหัวใหญ่เนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้นะคะ วิธีเช็คว่าเขาสุกดีหรือยังก็คือใช้ส้อมหรือว่าใช้ไม้ปลายแหลมก็ได้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้าเขาจิ้มลงไปได้ง่ายๆเนี่ยแปลว่าสุกแล้ว แต่ว่าถ้าจิ้มลงไปแล้วยังมีความแข็งอยู่เนี่ยแนะนำให้ต้มต่อนะคะ เขายังไม่สุกดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมาจนเราจิ้มและเช็คดูแล้วรู้สึกว่าเขานิ่มเสมอกันทุกทั่วทั้งชิ้นแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักเขาขึ้นมาจากตัวน้ำได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกันค่ะ การปอกเปลือกมันเนี่ยเราจะปอกตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะบดมันฝรั่งเนี่ย ถ้าหากว่าเขาเย็นตัวแล้วเนี่ยจะบดได้ค่อนข้างยากกว่านะคะ เราก็เลยอยากรีบปอกรีบบดค่ะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยยังร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครไม่ได้ซีเรียสว่าอยากจะบดตอนร้อนเนี่ยก็แนะนำว่าพักเอาไว้ให้เขาอุ่นสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยปอกค่ะ พยายามปอกเปลือกเขาออกให้ได้เกลี้ยงมากที่สุดเลยนะคะ เวลาที่เรานำไปทำตัวมันทอดเนี่ย เขาจะได้ไม่มีเศษของเปลือกติดออกมาจะได้ดูน่ารับประทานนะคะ ตอนนี้เราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมนำเขาไปบดกันค่ะ การบดของเรานี้ก็ใช้ส้อมธรรมดาธรรมดาเลยค่ะเนี่ย ถ้าหากว่าเราต้มจนมันสุกทั้งชิ้นทั้งหัวนะคะ เขาจะบดได้ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าหากว่าบดลงไปแล้วเขายังแบบไม่ละเอียดดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนี่ย แปลว่ามันของเราที่เราต้มเนี่ยเขาจะยังไม่สุกดีนะคะ ใช้ส้อมบดค่ะ ไม่ต้องออกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกว่าเพราะว่าเราเนี่ย บดเขาตอนที่เขายังร้อนนะคะ ก็เลยใช้แค่ส้อมบดเนี่ยแหละค่ะ บด ชอบแบบละเอียดมากก็สามารถนำไปกรองกับกระชอนตาถี่นะคะ นำไปบดกับกระชอนตาถี่ได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากให้มี texture เนื้อของมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ใช้แค่ส้อมบดก็พอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ หลังจากใส่เกลือก็ชิมนิดนึงนะคะว่ามันเค็มถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วเนี่ยเราก็ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวเกล็ดขนมปังกันค่ะ จริงๆสูตรที่เราให้ไปเนี่ยเป็นการกะปริมาณเอานะคะ เพราะว่ามันฝรั่งของเพื่อนๆแต่ละบ้านเนี่ยแน่นอนว่าหัวน้ำหนักเขาจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ สอนวิธีว่าเช็คเช็คดูยังไงว่าแป้งที่เราใส่เนี่ยมันพอดีแล้ว แล้วก็ไม่น้อยเกินไป สามารถนำไปทอดได้นะคะ พอเราใส่เกลือคนจนเขาเข้ากันเนี่ย เราก็จะใส่เกล็ดขนมปังลงไปนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนั่นแหละค่ะ นวดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ในขั้นตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ตัว แป้งลงไปเนี่ย มันเขาเวลาที่เราหยิบขึ้นมาเขาจะติดมือนะคะ มาเป็นขุยเป็น ติดมาเป็นส่วนๆนะคะ พอเรา นวดตัวแป้ง ตัวเกล็ดขนมปังกับตัวมันเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ถ้าใครไม่อยากจะชั่งตวงวัดเนี่ย ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ย อันนี้เราใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ สังเกตดูนะคะว่าเมื่อเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าเนื้อที่เขาได้ที่แล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราสามารถนวดเขาได้โดยที่เขาไม่ติดมือเราขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอามือกดมือบี้มือบีบยังไงเนี่ย เขาก็จะไม่ติดมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับมันหนึ่งหัวของเราก็ใส่ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะถึง สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แป้ง แป้งตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยใส่ประมาณนั้นนะคะ พอเรานวดจนแป้งได้ที่แล้วเนี่ย เราก็นำเขามาขึ้นรูปกันค่ะ วิธีการขึ้นรูปก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆปั้นเขาออกมาเป็นก้อนกลมๆนะคะ อยากได้ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแค่ไหนเนี่ยก็ตามที่เราต้องการได้เลย พอปั้นได้ก้อนกลมแล้วนะคะ ก็ใช้มือเนี่ยบีบบี้ให้เขาแผ่ออกมานะคะ เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นช้อนค่ะเพื่อนๆ เป็นช้อนชงกาแฟเล็กๆอะนะคะ มาทำเป็นลวดลายของปากเขาค่ะ ตัวปลายช้อนเนี่ยเขาจะมีความโค้งอยู่แล้วนะคะ ก็กดลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ เขย่าเขย่าช้อนนิดนึงนะคะ ให้เขามีความเป็นปากที่แยกออกจากกันแบบนี้นะคะ ส่วนตรงตาเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวหัวบีบนะคะ หัวบีบทรงกลม กดลงไปตรงส่วนที่จะเป็นลูกตาเขาอะนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วใครจะไม่ทำลวดลายก็ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความว่างของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเอาเขามาทำเป็นกิจกรรมในครอบครัวเนี่ย ก็แนะนำให้ทำลวดลายนะคะ เรียกลูกๆ เรียกเด็กๆ น้องๆ พี่ๆ มาทำด้วยนะคะ มันจะน่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันภายในครอบครัวนะคะ พอเราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยได้ลักษณะแบบนี้เราก็นำเขาไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปให้เยอะนิดนึงค่ะ ที่เราต้องใช้ไฟอ่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ตัวแป้งด้านใน แป้งข้าวโพดด้านในนะเขาจะยังไม่สุก แต่ว่าตัวด้านนอกเขาจะไหม้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง เราต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่ตัวมันของเราลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ การทอดมัน อ่า อันนี้เนี่ยจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อย่าเร่งไฟเป็นอันขาดเลย เราจะเร่งไฟตอนสุดท้ายตอนเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการไล่น้ำมันตัวมันทอดของเราเนี่ยจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ แต่ในระหว่างที่เรากำลังทอดเนี่ย อย่า อย่าไปเร่งไฟเขา ทอดแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ พอเขาเริ่มเหลืองแบบนี้แล้ว เรามั่นใจว่าแป้งด้านในสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เร่งไฟเป็นไฟแรงจัดๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะทำการไล่น้ำมันที่อยู่ในตัวมันฝรั่งของเราออกค่ะ มันทอดของเราเนี่ยจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ หลังจากเร่งไฟแล้วเนี่ยเราก็ทอดต่อประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีหรือจนกว่าจะได้สีที่เราพึงพอใจนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็นำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก มายองเนส หรือว่าจะใช้เป็นชีส dip แบบเราแบบนี้ก็ได้นะคะ เขากินกับอะไรเนี่ยก็เข้ากันมากๆเลย มันก็คล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนะคะเพื่อนๆอันนี้เราเสิร์ฟคู่กับชีสชีส dip แบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยผงปาปริก้านิดนึงค่ะ ถ้าสำหรับเด็กๆเนี่ยจะโรยแค่เกลือก็ได้หรือไม่ต้องโรยอะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านในของตัวมันทอดของเราเนี่ยเราก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขอโรยออริกาโน่เพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูมันฝรั่งบดทอดกรอบของเราในวันนี้นะคะ ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองทำรับประทานกันดูนะคะ หากว่าวันไหนว่างๆเด็กๆอยู่บ้านกันครบๆเนี่ยก็เรียกกันมาทำเมนูนี้ด้วยได้ด้วยกันนะคะ เป็นการสร้างกิจกรรมให้กับครอบครัวของเราค่ะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อแล้วเราก็สนุกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ